ดาราสาวรีวิวของใช้ส่วนตัวในห้องน้ำ เห็นแล้วไม่รู้จะอึ้งตรงไหนก่อนดี เรียกว่าเป็นดาราสาวที่สวยปังที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับสาวเจนิส เจนิสตาพรหมผดุงชีพ ซึ่งเจ้าตัวได้รับ feedback จากแฟนๆบนโลกโซเชียลอย่างมาก ต่อมามีการ request ให้เธอรีวิวของใช้ส่วนตัวและสกินแคร์กันอย่างมากมาย และต่อเนื่อง ซึ่งแน่นอนเจนิส เจนิสตาตอบรับคำขอด้วยการคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอ พร้อมอธิบายรายละเอียดการใช้งาน ตั้งแต่โลชั่นทาผิวสกินแคร์ไปจนถึงยาสระผมครีมนวดผมและอื่นๆ ให้เหล่าแฟนคลับได้คลายความสงสัยแล้ว งานนี้เจ้าตัวก็ยังถือโอกาสพาทุกคนไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในห้องน้ำกันแบบทุกซอกทุกมุมอีกด้วย ขณะที่ feedback ในช่องคอมเมนต์แฟนๆ หลังจากเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ของเจนิส เจนิสตา นอกจากทุกคนจะตื่นตาตื่นใจไปกับภาพที่เห็นแล้ว ก็ดูเหมือนจะมีอีกจุดโฟกัสที่ถูกพูดถึงไม่น้อยไปกว่าข้าวของเครื่องภายในห้องน้ำห้องนี้ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือเก้าอี้โซฟาขนาดใหญ่และโทรทัศน์ที่ถูกจัดวางเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ จนทุกคนถึงกับต้องแซวรัวๆเลยว่างานนี้ไม่รู้จะอึ้งให้กับอะไรก่อนดี